สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องแล้วก็เพื่อนๆทุกผู้ทุกคนนะครับเด้อ มาพ้อกันอีกแล้วทั้งช่องวิมลเพื่อนคนทำเกษตร ก็สำหรับท่านใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งนำเด้อครับเด้อเพื่อได้แจ้งเตือนคลิปใหม่ๆสำหรับคลิปนี้มื้อนี้ก็สิพาพี่พาน้องเกษตรกร ผู้เลี้ยง งัวควายมือใหม่ๆเด้อครับเด้อ ก็สิพามาเรียนรู้3ข้อ เกษตรกรผู้มือใหม่ควรรู้เด้อพี่น้องเด้อ3ข้อควรรู้คือหยัง ก็สิพามาเว้าสู่ฟังนะครับเด้อ มาฮู้ข้อที่ควรรู้เด้อพี่น้องเด้อ เกษตรกรคนที่เขามาเลี้ยงควายงัวมือใหม่ๆ ควรสิศึกษาไว้เด้อพี่น้องเด้อ3ข้อควรรู้มีหยังแหน่ก็ค่อยติดตามรับชมไปพร้อมกันนะครับเด้อผมสอนสู่ฟัง สำหรับเกษตรกร ผู้ที่เขามาเลี้ยงงัวควายนะครับเด้อมือใหม่ๆเราก็ต้องควรสิศึกษาไว้ควรรู้ไว้ข้อที่1ก็ ควรรู้ในเรื่องแม่พันธุ์เด้อพี่น้องเด้อควรรู้ในเรื่องแม่พันธุ์สายพันธุ์ งัวเป็นสายพันธุ์พันธุ์หยัง งัวนี่มันพันธุ์หยัง พี่น้องควรศึกษารู้ศึกษาไว้รู้ไว้ เพื่อว่าเราสิได้ซื้อมาเลี้ยงเราจั่งสิได้ซื้อเลี้ยงถูกตามสายพันธุ์เด้อพี่น้องเด้อ ว่าสายพันธุ์แบบนี้มันเหมาะกับเราบ่แล้วก็สายพันธุ์นี้กำเนิดมันเกิดอยู่ไส งัวพันธุ์นี่ มันมาจากไสมันทนต่อโรคบ่เฮามาเลี้ยงแล้วเฮาสิเฮ็ดจั่งใด มันจั่งสิ ให้ลูกดีมันจั่งสิเลี้ยงง่าย ถูกกับพื้นที่เฮานี่ให้เฮาศึกษาเด้อพี่น้องเด้อ การข้อแรกนี่ ศึกษาเรื่องแม่พันธุ์ให้เข้าใจ คักๆเฮาหาศึกษาเบิ่งในตำรับตำราแล้วถามผู้เฒ่าในหมู่บ้านแล้วก็ถาม คนที่เขาเลี้ยงก่อนเด้อพี่น้องเด้อศึกษาเบิ่งให้มันรู้แท้ๆเลย เรื่องสายพันธุ์นี่ถ้าเฮาบ่ศึกษาบ่ศึกษาให้มันคักๆแล้ว มันสิบ่ค่อยเข้าใจเด้อพี่น้อง ก็เป็นเรื่องสำคัญในการ เบิ่งพันธุ์นี่พี่น้อง คันเฮาบ่เข้าใจในเรื่องแม่พันธุ์แล้วเฮาไปซื้อนี่ก็ ซื้อบ่เป็นเด้ ถือเขาตั๋วเด้พ่อค้าคันเฮาศึกษาแท้ๆแล้วศึกษาเข้าใจคักๆแล้วเฮาไปซื้อนี่ก็มีความมั่นใจสูงเด้อพี่น้องเด้อ แล้วก็เอามาเลี้ยง งัวพันธุ์นี่มันกินส่ำใดมันเลี้ยงยากส่ำใดเฮาศึกษา ให้มันรู้ชัดเจนในแม่พันธุ์นั่นแต่ละแม่พันธุ์ เฮาจั่งสิเอาจั่ง นำมาเลี้ยงเด้อพี่น้องเด้อ นี่ข้อที่1แล้วก็ข้อที่2เด้อพี่น้องข้อที่2นี่มือใหม่ๆนี่เด้อพี่น้องเด้อข้อที่2ควรเรียนรู้ไว้ การจับสัตว์ เฮาศึกษาเรื่องแม่พันธุ์แล้ว ก็ได้ซื้อนำมาเลี้ยงแล้วเฮาก็ต้องมาศึกษาเรื่องจับสัตว์เด้อพี่น้อง ถ้าเฮาเลี้ยงงัวนี่มาเลี้ยงงัวเลี้ยงควายเฮาบ่รู้วิธีการจับสัตว์นี่ เฮาเลี้ยงไปก็เสียเวลาเด้อพี่น้อง เฮาต้องมาเรียนรู้ว่า งัวนี่มันเป็นสัตว์รอบหนึ่งห่างกันจักมื้อ อายุเท่าใดมันจั่งเป็นสัตว์ แล้วก็ อายุเท่าใดมันควรผสมพันธุ์เด้อพี่น้องเด้อ เฮาก็มาเรียนรู้ไว้มาศึกษาข้อมูลไว้ นี่แหละข้อที่สองข้อที่ควรเรียนรู้เด้อพี่น้องเด้อ เฮาเป็นนักเลี้ยงนี่เฮาต้องศึกษาเด้อพี่น้อง บ่แม่นว่าเอามาเลี้ยงไว้ได้เป็นปียังบ่สมอยู่แล้ว ขึ้นก็บ่ฮู้จักลงก็บ่ฮู้จักนี่มันก็ ไปยากเด้อพี่น้องเด้อ มันเป็นข้อที่สำคัญที่เฮาควรศึกษา ในเรื่องการจับสัตว์นี่ เฮาก็ถามผู้ฮู้เพิ่นเบิ่งนำแล้วก็เบิ่งวิธีเพิ่นถามเบิ่งเฮาก็มาเปรียบเทียบมาเบิ่ง ก็เบิ่งวิธีมัน ปกติสัตว์นี่มันขึ้นนี่รอบหนึ่งมันสิห่างกัน21มื้อเด้อพี่น้อง21มื้อก็ต้องผสม สมแล้วถ้ามันยังบ่ติดมันก็ผ่านรอบไป21มื้ออีกฮอดรอบมันขึ้นอีกก็ถือว่ายังบ่ติดก็ผสมอีก ให้เฮาเรียนรู้ไว้ในช่วงผสมมันนี่ ช่วงระหว่างรอบมันเฮาเรียนรู้ไว้แล้วก็เรียนรู้ไว้ว่างัวนี่อายุเท่าใดควรผสมพันธุ์มัน อายุเท่าใดจั่งสมได้ สมจริงจั่งใดสมเทียมจั่งใดติดแล้วเป็นจั่งใดเฮาควรศึกษาเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้ก็ฝากพี่น้องไว้ให้ศึกษา เป็นข้อที่สำคัญที่สุดถ้าเฮาศึกษาบ่เป็นแล้ว เลี้ยงไปยากเด้พี่น้องเที่ยวไปถามแต่หมู่อยู่ก็ บ่คักปานใดเด้เฮาสิหันมาเลี้ยงหันมา ถืออาชีพเลี้ยงงัวแล้วก็ต้องมาเรียนรู้ให้มันเข้าใจคักๆมันสำคัญเรื่องการผสมพันธุ์นี่แหละพี่น้องเรื่องการจับสัตว์นี่ งัวขึ้นเงียบขึ้นบ่เงียบเฮาให้ได้ศึกษา งัวนิ่งบ่นิ่งนี่เฮาก็ศึกษาเด้อพี่น้องเด้อศึกษาเบิ่ง ให้เข้าใจคักๆพยายามบ่แม่นว่ามีแต่เลี้ยงเด้พี่น้องข้อนี้ข้อสำคัญให้สำคัญที่สุดล่ะ เฮาต้องศึกษา ไว้ให้มันเป็นประโยชน์สำหรับ เกษตรกรมือใหม่ๆเด้อครับเด้อ การดูแลรักษาพร้อมสมพันธุ์แล้วการให้อาหารมันนั่นแหละ เฮาก็ต้องเป็นผู้ที่ศึกษา ทำความเข้าใจให้รู้ไว้เด้อพี่น้องเด้อฝากไว้เด้อสำหรับเกษตรกร ผู้เลี้ยงงัวมือใหม่ๆ ข้อที่ควรรู้ ก็เป็นนี่เป็นข้อที่สองเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับข้อที่สาม กับ ให้เรียนรู้ไว้ว่า งัวตั้งครรภ์มันเป็นจั่งใดลักษณะงัวตั้งครรภ์การแล้วก็การดูแลงัวตั้งครรภ์เด้อพี่น้องเด้อ ข้อที่สามคือเฮาให้เฮาเป็นผู้ รู้เรียนรู้ไว้ว่างัวตั้งครรภ์แล้วก็เลี้ยงงัวตั้งครรภ์แล้วก็ การคลอดพร้อมพี่น้อง ถ้ามันตั้งครรภ์แล้วเฮาสิเลี้ยงจั่งใดให้อาหารจั่งใดระมัดระวังแบบใดให้เฮาเรียนรู้ไว้แล้วก็ถึงการคลอดให้คลอด ทำคลอดดูก่อนดูการคลอด มันก่อนคลอดมันเป็นจั่งใดให้อาหารจั่งใดเด้อพี่น้องเด้องัวแม่พันธุ์เฮาให้อาหารแบบใด กินแล้วก็เลี้ยงจั่งใด มันดูแลจั่งใดให้เราศึกษาหาความรู้ไว้ในการเลี้ยงแม่พันธุ์เลี้ยงงัวตั้งท้องเด้อพี่น้องเด้อ แล้วก็ตลอดถึงการ คลอดลูกพุ่นละ คันเฮาบ่เป็นของหมู่นี้น่ะมีโอกาสเสี่ยงสูงเด้อพี่น้องถ้าเฮาเบิ่งบ่พ่อแม่พี่น้องเรียนรู้ไว้เด้อพี่น้องเด้อ งัวตั้งครรภ์มันเป็นจั่งใด แล้วก็เลี้ยง งัวตั้งครรภ์นี่เลี้ยงแบบใดแล้วก็ซ่อมเบิ่งงัว ครรภ์แก่สิออกลูกนี่เฮาเฮ็ดจั่งใดออกลูกแล้วแล้วเฮาสิเลี้ยงแบบใดเด้อพี่น้องให้พี่น้องศึกษาไว้ นี่ก็เป็นข้อเรียเป็นข้อที่3เด้อพี่น้องเด้อควรรู้ไว้ สำหรับคนมือใหม่ๆถ้าเฮารู้ไว้ใน3ข้อนี่พี่น้องคันบ่รู้นี่ก็ เลี้ยงงัวนี่ไปยากเด้พี่น้องเพราะว่าเฮาบ่รู้คันเฮารู้นี่ก็ สำหรับเกษตรกรผู้เลี้ยงงัวมือใหม่เด้อพี่น้องเด้อที่ผมเว้ามาใน3ข้อควรรู้นั่นก็ผมสิสรุปให้ฟังอีกเทื่อนึงนะครับเด้อ การเลี้ยงงัวเฮาก็ต้อง มีการศึกษาหาความรู้ไว้เด้อพี่น้องเด้อ3ข้อควรรู้มีหยังแหน่ เฮาก็ศึกษาไว้ให้มันเข้าใจ การเรียนรู้ก็คือการ รู้แม่พันธุ์รู้สายพันธุ์เด้อพี่น้องเด้อซื้อแบบใดสายพันธุ์แบบใดเกิดอยู่ไส แล้วก็ เฮาควรเลี้ยงสายพันธุ์แบบใดมันเหมาะสมกับเฮาให้รู้สายพันธุ์ทุกสายพันธุ์ไว้ศึกษาไว้เด้อพี่น้องเด้อ นี่ก็เป็นข้อที่1ข้อที่2ก็ รู้จัก ในการจับสัตว์ เฮาเลี้ยงงัวแล้วมันก็ต้องเป็นสัตว์นะพี่น้องเนาะก็ต้องรู้ในเรื่องการจับสัตว์ จับสัตว์มันขึ้นเวลาใดมันจักรอบนึงมันมีจักมื้อแล้วก็ผสมเทียมแบบใดผสมจริงแบบใดนี่ก็ให้พ่อแม่พี่น้องศึกษา เอาความรู้ไว้เด้อพี่น้องเด้อข้อที่2ข้อที่3ก็คือการ งัวเป็นงัวตั้งครรภ์แล้วก็ม่านแก่พร้อมคลอด งัวตั้งครรภ์เฮาเลี้ยงจั่งใดทนุถนอมแบบใดให้อาหารแบบใดแล้วก็ ดูแลครรภ์งัวแบบใดควรสิให้หยังเป็นอาหาร แล้วก็ตลอดถึงครรภ์แก่พร้อมออกก่อนออกเฮาเฮ็ดจั่งใดแล้วก็ดูแลจั่งใด การออก งัวออกลูกเนี่ยเฮาสิอยู่ห่างไกลแท้บ่หรืออยู่กับมันตลอดเวลาเฮาศึกษาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อเวลางัวออกลูกนี่สำคัญเด้เฮาอย่าปะให้อยู่กับงัวเด้อพี่น้องเด้อ ก็ที่เว้ามานี่ ก็3ข้อควรรู้นี่ สำหรับคลิปนี้ก็ เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อครับเด้อคลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อพี่น้อง ถ้าเห็นว่ามีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งนำเด้อครับเด้อเพื่อได้แจ้งเตือนคลิปใหม่ๆสำหรับคลิปนี้ขอจบไปเพียงแค่นี้ขอบคุณหลายๆสวัสดีครับ